iPad Mini 8 ที่กำลังเป็นหัวข้อคุยในวงการไอทีกำลังรอคอยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ก่อนที่เราจะได้เห็นมันในตลาดมาดูกันว่ามีข่าวลืออะไรบ้างเกี่ยวกับรุ่นใหม่นี้ที่อาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในวงการแท็บเล็ต iPad Mini 8 ความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในวงการแท็บเล็ต เริ่มต้นด้วยหน่วยประมวลผลและประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการประสานงานและประสิทธิภาพของแท็บเล็ตมีข่าวลือว่า iPad Mini 8 จะมาพร้อมกับชิป A19 Pro ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากชิป A สิบเจ็ด Pro ในรุ่นก่อนหน้าชิป A สิบเก้า Pro ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพพร้อมกับ Neural Engine สิบหก คอที่ช่วยในงานของ เอ ไอ และการบีบอัดรูปภาพแบบรวม แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากชิป A สิบเก้า Pro มีระดับต่างๆ ซึ่งในกรณีของ iPad Mini 8 อาจจะใช้ชิประดับกลางที่พบใน iPhone Air ซึ่งมีความแตกต่างใน จี พี ยู Core จากชิป A สิบเก้า Pro ใน iPhone สิบเจ็ด Pro และ Pro Max ซึ่งมี จี พี ยู Core มากขึ้น และนี่เป็นจุดที่มีความเป็นเสียงเสียน้ำมากว่าจะมีความแตกต่างในการใช้ชิประดับไหนใน iPad Mini 8 จะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ จะมีความเร็วเท่าไหร่ และจะมีความสามารถในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อย่างไร จอแสดงผลจาก แอล ซี ดี เป็น OLED มีข่าวลือว่า Apple จะเปลี่ยนแผงจอแสดงผลของ iPad Mini จาก แอล ซี ดี เป็น OLED ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในเรื่องของคุณภาพจอแสดงผลจอ OLED มีความแม่นยำในการสร้างสีและสีดำที่ลึกกว่าพร้อมกับคอนทราสต์ที่ดีขึ้นและมุมมองที่กว้างขึ้น แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความแตกต่างในการวิเคราะห์ว่าจอ OLED ที่ใช้ใน iPad Mini 8 จะเป็นแผงชนิดไหน ซึ่งอาจมีความแตกต่างในการแสดงผลและความสว่างจึงทำให้มีความแตกต่างในการเลือกใช้และความคาดหวังของผู้ใช้ ช่วงเวลาการเปิดตัว การเปิดตัวในอนาคต มีข่าวลือและคาดการณ์ต่างๆเกี่ยวกับวันที่ iPad Mini 8 จะเปิดตัวแต่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนมีบริษัทวิจัย Omdia คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่มีข่าวลือจาก อี ที News และ ซี ดี Net Korea ที่กล่าวว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับ iPad Air และนี่ก็เป็นจุดที่มีความแตกต่างในการวิเคราะห์ว่าจะเปิดตัวเมื่อใดซึ่งทำให้ผู้ใช้ต้องรอคอยและคาดหวังในการเปิดตัวของรุ่นใหม่นี้ ราคา การเปลี่ยนแปลงในราคา มีข่าวลือจากมาร์คเกอร์แมนว่า Apple อาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของราคา iPad Mini รุ่นใหม่ ซึ่งอาจจะลดราคาลงหรือเปลี่ยนราคาเริ่มต้นจากราคาเดิมของ iPad Mini เจ็ด ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ซึ่งมีการต่อต้านมาจากผลิตภัณฑ์คู่แข่งที่มีราคาถูกกว่า แต่ถ้าผู้ใช้ต้องการตัวเลือกที่ราคาไม่แพงก็อาจจะพิจารณา iPad Gen สิบ ที่มีราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ซึ่งมีคุณสมบัติบางอย่างเหมือนกับ iPad Mini แต่มีราคาที่ต่ำกว่า คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่า iPad Mini 8 จะมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะทำให้มันเป็นเครื่องที่ดีกว่ารุ่นเก่า และคุณคิดว่า Apple จะต้องการทำอะไรเพื่อให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าผลิตภัณฑ์คู่แข่งที่มีราคาถูกกว่า